พิซซ่าญี่ปุ่นนะคะ ใช้กะหล่ำปลีใช้แครอทนะคะ ใช้หมึก กุ้งนะคะ มีไข่เนาะ มีแป้งอัลมอนด์นะคะ ตีไข่นะ แล้วก็แป้งอัลมอนด์ลงไป ตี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 นะคะ ใช้ผงเบกกิ้งโซดานิดหน่อยค่ะ ตีตีตีค่ะ ใช้เกลือนิดหน่อยค่ะ น้ำตาลอิริทริทอนนะคะ ตีคนใช้น้ำมันหอยนิดนึงค่ะ เพิ่มรสชาติ เคล็ดลับนะคะ เคล็ดลับแม่นิดใช้น้ำมันงานะคะ มันจะเพิ่มให้มีกลิ่นของอาหารญี่ปุ่นเนาะ แม่นิดใส่น้ำมันงาเข้าไปด้วยนะคะ หลังจากนั้นเอาส่วนผสมทั้งหมดที่เราหั่นฝอยหั่นเป็นเล็กๆนะคะ คลุกคลุกคลุกเคล้ากันเลยค่ะทุกคน คลุกเคล้ากันเลย คลุกเคล้ากันเลย พอคลุกเคล้าส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเอากะหล่ำปลีที่เราหั่นฝอยค่ะ หั่นยิ่งเล็กยิ่งดีนะทุกคน แต่นี่แม่นิดไม่ได้ดูคนๆออกมาแล้วดูเหมือนมันแห้งๆนะทุกคน แม่นิดก็เลยเติมไข่เข้าไปอีกสองลูกนะ ตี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 เติมลงไปค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราเอาไปทอดเนาะ มันจะไม่เกาะตัว ให้มันข้นๆได้ประมาณนี้นะคะ พอข้นข้นคลักแล้วนะคะ ทุกคน ข้นคลักหอมกลิ่นน้ำมันงาเนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปตั้งกระทะกันนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะ แล้วก็เอาลงไปทอดนะคะ แล้วก็พลิกนะ แล้วเสร็จแล้วก็โรยด้วยสาหร่ายหั่นฝอยแล้วก็ปลาปลาฝอยนะคะ เป็นเสร็จค่ะ ง่ายๆนะคะทุกคน ทำง่ายๆ อิ่มอร่อยนะคะ ปลาฝอยใส่ลงไป แม่นิดราดด้วยซอสเอ่อที่แม่นิดทำเองนะ แม่นิดก็ใช้ไข่ไก่น้ำตาลอิริทริทอนนะคะ แล้วก็ใช้เกลือนะคะ แล้วก็เอามาปั่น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 แล้วแม่นิดก็เอามาทำเป็นซอสราดนะ ทำเป็นซอสราดอีกทีหนึ่ง ก็แม่นิดต้องตีให้ข้นกว่านี้ค่ะ พอดีมันมันไม่ได้ข้นก็เลยเป็นมันจะเหลวหน่อยเนาะ แต่ถ้าใครที่สามารถทำให้มันข้นๆได้ก็จะน่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะ เรียบร้อยค่ะ